เวลาเราจะลุกเราต้องตะแคงเราค่อยลุก เราจะไม่ลุกขึ้นมาเลยนะ อ่ะลุกค่ะ ตะแคงลุกนั่งค่ะ อ่ะไปทีนี้พี่ทุมนั่งนั่งหันหน้าไปทางเพื่อนเนาะ นั่งไปหันหน้าไปทางเพื่อน อ่านั่งหันหน้าไปทางเพื่อนนั่งขัดสมาธิ อ่ะเป็นท่าไก่ย่างถูกเผาสิอ่ะเพื่อนจ๋าเพื่อนหันหน้าไปทางนี้จ้ะเพื่อนจะได้เห็น อ่ะหันมาทางนี้ หันมาทางนี้จ้ะเดี๋ยวหันหลังมากัน หันมา อ่ะทีนี้เราก็เป็นไก่ย่างถูกเผาเนาะเป็นไก่ย่างถูกเผาแบบนี้อ่ะเพื่อเราจะเช็คกำลังแสงกลางอ่ะหันขึ้นมาเนาะ ทำไก่ย่างถูกเผาจ้าโอเค เอ๊ะเป็นอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะผลักขวา อ่ะไม่มีแรงผลักซ้ายไม่มีแรงอ่ะทีนี้ให้เพื่อนเอาแขนวางลงข้างล่าง อ่ะยกเข่าขึ้นด้านซ้ายขึ้นมา อ่ะเข่าข้างซ้ายขึ้นมามือขวาจับไว้ที่ฐานกะโหลกก่อน อ่ะมือซ้ายแขนซ้ายเข้ามาล็อกที่ปลายคางแบบนี้ให้เพื่อนก้มลงนิดนึงถ้าเพื่อนเชิดมันจะไม่ได้ที่ปลายคางนะเอาเพื่อนแนบอกเราโอบเพื่อนนะ อ่ะอ่ะยืดก่อนนะยืดสี่สิบห้าองศานะ ยืดยืดยืดเสร็จแล้วเราก็สะบัดยกขึ้นปึ๊บ
ฟันแก้มแก้มแก้ม ปวดฟันอยู่
อ่ะแล้วก็ยกขึ้น อย่าเออประมาณนี้ อ่ะยืดก่อนให้ครูสุก้มหน้าลงนิดนึงก่อนให้ครูสุลงก้มหน้าก่อนอ่ะไม่เนี่ยโอเค
เดี๋ยวเอาท่าก่อนเนาะ
อ่ะทีนี้ยืดยืดนะมือขวาจะประคองนิดนึงนะมือขวาประคอง
เสยขึ้นเหรอคะ อาจารย์
ยืดอ่ายืดไปยืดยืดเสร็จแล้วพอได้จังหวะแล้วเรายกขึ้น
เอาลงไหมคะก้มลงก่อนไหม
อ่ามาด้านขวาใหม่
แชร์
อ่ะยกขาขวาไปยกขาขวาก่อน
หน้าขา ยืด
อ๋อไม่ใช่ยกขา
เอาท่าไว้
อ่ะยกขาซ้ายใหม่ยกขาซ้ายยกขาซ้าย มือซ้ายจับไว้ที่ท้ายทอย มือขวาล็อกปลายคาง อ่ะแบบนี้
พี่อันนี้ต้องยกตลอดเวลาไหมอ่ะ
ไหนอ่ะ
ยกไม่ถึงว่าเวลายกท่ายก
อ๋อไม่เรายืดค่ะยืดก่อนอ่ะยืดยืดหมุนตัวยืดยืดเสร็จแล้วเราก็ยกปึ๊บ อ่ะ อ่ะแล้วเราก็คลายตัวนิดนึง อ่ะต่อไปเป็นท่าอะไรคะ ร้านเสริมสวยชอบทำท่าอะไรเอ่ยท่าฝ่ามือ อ่ะเราจะใช้มือขวาจับไว้ที่ฐานกะโหลกตรงฐานกะโหลกตรงนี้นะ มือซ้ายประคองไว้ที่ปลายคางอ่ะยืดบิดสี่สิบห้าองศาแบบนี้อ่ะเขย่าเขย่า ถ้าเพื่อนไม่เก่งเราก็ อ่าดัดถูกค่ะสวยอ่ะทีนี้เปลี่ยนมือมือมือซ้ายจับไว้ที่ฐานกะโหลกมือขวาจับไว้ที่ปลายคาง อ่ะยืดยืด ยืดก่อนยืดเสร็จแล้วเราก็ ป๊อก ใช่
ถ้ามีเดี๋ยวจะมาขึ้นไปให้
เราก็พยายามทำเบาๆ เมื่อวานนี้ก็จัดแล้วนะ เอาอีกเยอะ อ่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เป็นท่าอะไรคะ พอเราทำเข้าเสริมสวยเสร็จแล้ว เราจ่ายตังค์เสร็จแล้ว ท่านบอกว่า บาร์เบอร์ไปรับมาเลยค่ะ เขาบอกว่าใส่หัวไปสวยแล้วก็ใส่หัวไปกลับบ้าน อ่ะจำได้ง่ายๆ มือซ้ายวางไว้ตรงหัวไหล่นะ นิ้วโป้งจะอยู่ตรงอ่า สี่เจ็ด นิ้วปลายนิ้วก็จะอยู่ตรงไหปลาร้าแบบนี้นะ เพื่อล็อก มือขวาเอาไว้ตรงที่ทัดดอกไม้ ตรงบนหูใบหูตรงนี้นะคะ อ่ะ ยืดมันจะเป็นตัว L ตัว L เราจะประกบเข้าหากัน ยืด ยืด ยืดเสร็จแล้วเราก็ป๊อก อ่า อ่ะทีนี้เปลี่ยนเป็นมือขวาเหมือนเดิม นิ้วโป้งก็อยู่ที่ สี่เจ็ด นะคะ ไป ทัดดอกไม้ไป หนึ่ง สอง สาม ไป ปุ๊บ อ่า อ่ะ เสร็จแล้วนะ ท่านี้เราทำไปแล้ว อ่ะ เราก็ยืนขึ้น ยืนขึ้นเสร็จแล้วเราก็ยืนเฉียงหน้าไปทางด้านซ้ายมือของเรา หน้าแข้งของเรานะ จะอยู่ที่กระดูกสันหลังของเพื่อน ทุกๆท่าของท่านั่งเราจะต้องนั่งตัวตรง ถูกไหมคะ อ่ะ ทุกๆท่านั่งนะ แล้วก็เอามือเพื่อนขึ้นมา อ่ะ ยืดท่าแรกก่อน อ่ะ ยืดท่าแรกก่อน ก้าวเท้าซ้ายไปแล้วก็ยืด ยืด นะ อ่ะ แล้วก็ยืด โอเค เสร็จแล้วเอาอีกท่าหนึ่งให้เพื่อนประสานที่มือ ประสานมือกัน สอดแขนขวาเข้าไป ล็อกมือขวาไว้ อ่ะ ยืด ท่านี้จะได้เยอะกว่า ท่านี้จะได้แขนด้วย อ่ะ ยืด อ่า โอเค เสร็จแล้วต่อไปเป็นท่าอะไรคะ ท่าเป็ด ท่าเป็ดแบบนี้นะ เรายืนให้ขาเราเลยหัวไหล่ไปนิดนึง แล้วก็ใช้ปลายเท้าหันเข้าหากัน เราก็นั่งลงจับที่ข้อมือของเพื่อน ต้องเลยข้อมือนะ อย่า อย่า อย่าโดนข้อมือเลย อ่ะ หัวเข่าจะอยู่ที่ประมาณ แอล สี่ถึง แอล ห้า ให้เพื่อนอ้าปากและเอนตัวมาหาเรา เราจะกระตุกแขนเพื่อนเข้าที่เข่าเรานะ ไป อึบหนึ่ง สอง เลื่อนเข่าไปเรื่อยๆ แต่เราจะไม่กระแทกเข่านะ อ่ะ เสร็จแล้ว เอาอีกรอบนึง เอาอีกรอบนึง อ่ะ มา อึบ อึบ ปึ๊บ ปึ๊บ
อย่างนี้ไหม
เรา อ่า ประมาณนั้น อ่ะ
ทอดกระแท่น
อ่ะ
ทอดกระแท่น
เสร็จแล้วให้เพื่อนประสานมือที่ท้ายทอยค่ะ ประสานมือที่ท้ายทอยนะ ต่อไปเป็นท่ายก อ่า ถ้าเป็นผู้ชายนั่งแบบนี้ได้เลย แต่ผู้หญิงนั่งคุกเข่าจำได้อยู่เนาะ อ่า นั่งคุกเข่า เอามือสอดเข้าไปประสานที่ท้ายทอยกับเพื่อน มือเราจะประสานที่ท้ายทอยกับเพื่อนค่ะ อ่า เอาสอดกับที่รักสอดล่าง รักษาโอเค อ่ะแล้วเราก็ยืดก่อนยืด ยืดเสร็จแล้วเราก็ยกหนึ่งสองสามปึ๊บ อ่า โอเค ต่อไป ต่อไปนะเราก็ จะเป็นท่าแบะ ท่าแบะ ท่าแบะอ่ะให้เพื่อนประสานมือที่ท้ายทอยก่อนให้เพื่อนเหยียดขาออกไป ท่าแบะเนาะ อ่าขาข้างหนึ่งของเราจะอยู่ด้านล่าง ขาด้านซ้ายอยู่ด้านล่างนะขาขวาจะอยู่ด้านบนอ่ะลองวัดนี้ได้ถึงคืบของเราไหมคืบของเราก็คือคืบระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วกลางเนาะ อ่ะแล้วนะคะสอดมือเข้าไป อ่ะให้เพื่อนเอ็นมาหาเรานะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจหายใจเข้าลึกๆแล้วก็หายใจออก แล้วหายใจออกแล้วก็หายใจเข้าเนาะ หายใจออกอันนี้หายใจเข้า หายใจออกเราก็แบะเลยแบะปุ๊บ อ่าเราก็แบะเลยใช้แขนเราเป็นคันโยกนะ อันนั้นหนูต้องหนูต้องอันนี้หนูยกไม่ได้มันติดถ้ามันติดหนูต้องเอามือออกมาข้างนอก อ่าใช่ อ่าทีนี้หนูก็เข้าไปอ่าเนี่ย อ่าอันนี้หนูก็หนูก็แบบ อ่าใช่ใช่ ใช่แล้วประมาณนี้แหละ
ถ้าไม่ได้ก็
อืม เพราะหนูตัวใหญ่หนูต้องแบะหนูจะสอดไม่ได้ ไม่เวลามันมันอาจจะไม่ใช่อาจจะเป็นเพราะว่าแขนเรากับแขนพี่หมวยอ่ะมันสอดเข้าขากันไม่ได้เพราะสอดไม่ได้เราก็เอาไว้วางบนไป อ่า อ่าต่อไปเป็นท่าอะไรเอ่ย ท่าจบท่าอะไรเอ่ยแต่เอาขา
ก้มหลัง
อ่ะมือขวาของเพื่อนแตะไว้ที่ไหล่ซ้ายอ่ะเสร็จแล้วพาดขาออกไป ล็อกเอาไว้นะล็อกดีๆล็อกไว้ดีๆล็อกให้มันล็อกไม่ใช่มันหมุนแบบนี้มันก็ล็อกไม่ได้นะเวลาหมุนมันก็ตกใจนะล็อกให้ได้ล็อกก็คือล็อกโอเคไหม อ่ะมือซ้ายสอดเข้าไปใต้จักแร้แล้วก็จับไว้ที่ข้อแขนเพื่อนไว้อ่าที่ที่พี่ดมจับไว้เนี่ย อ่าใช่ค่ะ อ่ะเสร็จแล้วมือขวาผลักไหล่ของเพื่อนให้เป็นช่องว่างแบบนี้เพื่อเราจะได้หมุนได้นะ มือซ้ายสอดเข้าไปใต้จักแร้ อ่าแล้วก็จับไว้อ่ามือขวาดันไหล่ไปป้าหมุนแต่ แต่ แน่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  อันนี้มันเมาแล้วแหละพี่แต่ แน่ อ่ะแล้วเราจะเหวี่ยงให้สุดเลยนะป้าเหวี่ยงปุ๊บ อ่า อ่า อันนี้ต่อไปเป็น อีกครั้งหนึ่ง มือซ้ายจับไว้ท ไหล่ขวา ขาซ้ายมาล็อกเพื่อนเอาไว้เนาะ แล้วก็มือขวา ล้วงเข้าไปใต้จักแร้แล้วก็จับที่ข้อมือเพื่อน
ระวังตกเตียงด้วย เดี๋ยว
มือซ้ายผลักไหล่ของเพื่อนออกไป
ไม่ห่างๆห่างๆหน่อย
เพื่อให้เป็นช่องว่างนะ
ให้มีช่องลมหน่อยนะตรงเอวมันจะได้
อ่ะหมุนค่ะแน่
ทีนี้ก็พยายามให้มันเดี๋ยวไม่ตกเนี่ยกับตัวนี้มันห่างหน่อย
แน่ แน่ นี่ถูกก็จะเบาสิอ่ะไปปุ๊บ
ถูกไหม ถูกแล้ว
เออ ทำตัวหน่อยนะ อ่ะเสร็จแล้วให้เพื่อนก้มไปให้เพื่อน
โยกตูดไปทางนู้นเลย
ทำไมเราทำคนละข้างกัน
ก้มไป ตรงกลาง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อืมได้
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เดี๋ยวครับ อาจารย์เคลียร์อาจารย์เคลียร์ก่อนใครทำถูกทำผิด
เออเออต้องอยากตูดมานั้นได้
อ่ะเดี๋ยวดูให้ อ่าไหนใครทำยังไง
ขาขาซ้ายล็อกต้องบิดขวาหรือบิดซ้าย
อ่าถูกแล้ว
เนี่ยมันต้องมันต้องเห็นไหมเดี๋ยวอาตมานั่งสมาธิใหม่สมาธิเขาไม่ได้
ใช่ถูกแล้ว อ่า อันนี้ก็ถูกแล้วไงเนี่ย
ไม่เมื่อกี้ตอนแรกเขาทำฝั่ง
อ๋ออ๋อโอเค
แขนอีกฝั่งหนึ่ง
โอเคอ๋อคือไม่ยอมว่างั้น
มันไม่ต้องขึ้นมา
ก็เลย
อ่า
เลย
อยากจะมั่นใจ
ขิงกันขิงกันเมื่อเมื่อเช้าคุณผัดขิงไง
เราเราเราต้องมีช่องลมมันจะได้มีช่อง
โอเคไม่ต้อง ขิงกันขิงกันนิดหน่อย ถ้า
เออ
ถ้าพม่ากับท่าท่าไทยอ่ะ
เห็นไหม มันเหมือนกันไหม
เดี๋ยวเราค่อย
เออมันจะยืดมันจะทางสุดๆลองทำท่านั้นดูสิ
อ่าทำทีหลังเนาะเพราะมันจะได้เช็คแล้วค่อยเปลี่ยนกันแต่ตอนนี้เราสลับคู่ทำ
เอาขาข้างเดียวพอ ขึ้นขาข้างนั้นขึ้นมา
สลับคู่กันก่อน จะพักก่อนไหม
พักก่อนค่ะ
อ่ะพักอ่ะให้พักห้านาทีค่ะอ่ะพักก่อนนะคะอ่ะ ค่ะ
เห็นไหมเราติดเลยไหมเราเออเออเรายืดให้ให้
พักห้านาทีครับ
พักห้านาที
โอเค อ่าหมุน
ป้าจะไปแล้วเหรอ
หมุนแล้วตัวเราเนี่ยโยกมาตรงนี้เลย เออ ต้องดูว่าเขาผ่อนคลายแล้วโยกเลยหมุนเลย ต้องปึ๊บเลย
โอ้ย
ไปไหม ไม่ไป
วันนี้
มันไม่ไปมันกลัวมันไม่แรงพอ มันต้องไม่ต้องกลัวเห็นไหม
ใครจะเอาชานมบ้างบอกเลยอร่อยมาก
ไม่เป็นไรหรอก
อร่อย เอาชาไทยค่ะ
อืม
มันจะมีชาไทยชานมแล้วก็กาแฟที่มันเป็นเจลลี่อ่ะคืออร่อยมาก
โอ้แต่หลังเขาแข็งมากเลยอ่ะ
ขวดละยี่สิบห้าบาทอยู่ในไลน์กลุ่ม
หลังเขาแข็งมากเลย แข็งกว่าหลังหรือเปล่า
ถ้าจะเอาก็มาบอกเดี๋ยวพี่เขาจะเอามาส่งแต่อร่อยจริงๆคือนม
กาแฟกาแฟร้อนแบบดีๆมีไหมครับ
กาแฟร้อน
แบบไม่ใส่น้ำตาลนะครับ
นี่ไงของของเรามัน